นี่นี่ใบบุญ วันนี้ฉันไปวิ่งเล่นมาเหนื่อยมากๆเลย
โหใบบก ถ้างั้นเธอต้องไปอาบน้ำด้วยนะ จะได้สบายตัว
เออ คือถ้าฉันไม่อาบน้ำแล้วนอนเลยได้ไหมอะใบบุญ
ไม่ได้นะใบบก เพราะมันจะทำให้เธอสกปรกนะ
แต่ตอนนี้ฉันก็ไม่มีเหงื่อแล้วนะ แถมฉันก็ง่วงนอนมากๆเลย
ไม่ได้นะใบบก ฉันจะเรียกดรไซมาให้ความรู้กับเธอเอง ดรไซ
มาแล้วจ้าใบบุญใบบก มีอะไรกันเหรอจ๊ะ
ใบบกไม่ยอมอาบน้ำค่ะดรไซ ทั้งที่วันนี้ไปวิ่งเล่นมาแท้ๆ
ไม่ได้นะใบบก ถ้าเธอไม่อาบน้ำจะทำให้ร่างกายของเธอมีแต่เชื้อโรคและแบคทีเรียเอานะ แล้วก็จะทำให้เธอสกปรกด้วย
โห ฟังแล้วน่ากลัวมากเลยครับ ดรไซ งั้นใบบกต้องไปอาบน้ำแล้วล่ะครับ
ดีมากเลยใบบก
ถ้าอยากได้ความรู้เพิ่มเติมแล้วก็ เราไปฟังอาจารย์จากคณะวิทย์คิดดี้กันเถอะ คณะ
คณะวิทย์คิดดี้
คณะวิทย์คิดดี้
ดี้
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันอีกครั้งนะคะ ในรายการ Science Kiddy ในหัวข้อทำไมเราต้องอาบน้ำ เดี๋ยวน้องๆไปฟังความรู้ดีๆในรายการ Science Kiddy กันเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาในหัวข้อของทำไมเราต้องอาบน้ำนะคะ ด้วยสภาพอากาศร้อนๆในบ้านเราทำให้เราต้องอาบน้ำกันทุกวัน อย่างน้อยวันละสองครั้ง ในขณะที่ในต่างประเทศที่อากาศหนาวเย็น ผู้คนอาจไม่ได้อาบน้ำทุกวัน จนเป็นเรื่องปกตินั่นเองที่น่าสนใจคือจากการรวบรวมสถิติในหลายประเทศพบว่าประชากรในสหรัฐอเมริกากว่า สองในสาม อาบน้ำทุกวันค่ะ รวมถึงชาวออสเตรเลียกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อาบน้ำทุกวันเช่นกัน แต่คนที่อาศัยอยู่ในประเทศที่มีอากาศหนาว เฉลี่ยแล้วอาบน้ำเพียง สองครั้งต่อสัปดาห์เท่านั้น เราจำเป็นจะต้องอาบน้ำทุกวัน เพราะว่า หนึ่ง กลิ่นตัว กลิ่นเหงื่อ สอง อากาศร้อนอยากรู้สึกสดชื่น สาม อยากรู้สึกสดชื่นหลังตื่นนอน สี่ เป็นกิจกรรมตอนเช้าที่ต้องทำเพื่อให้ร่างกายของเรานั้นสะอาด แล้วน้องๆล่ะคะ อาบน้ำกันทุกวันหรือเปล่า เป็นยังไงกันบ้างคะ ความรู้ดีๆในรายการ Science Kiddy น้องๆอย่าลืมอาบน้ำทุกวันนะคะ เพื่อให้ร่างกายเรานั้นสดชื่นและสะอาดค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไป วันนี้บ๊ายบายค่ะ